เด็กๆ คะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อเลยค่ะ ยังคงเป็นในหนังสือเล่ม ร่องรอยการเรียนรู้เล่มนี้นะคะ เปิดไปยังหน้าที่ 39 ค่ะ เรามาฟังคำสั่งกันเลยนะคะเด็กๆ คำสั่งก็คือเด็กๆดูภาพสินค้าพื้นเมือง แล้วโยงเส้นจับคู่สระและฝึกเขียนพยัญชนะถอถุง และฝึกอ่านคำค่ะ เรามาดูภาพสินค้าพื้นเมืองนะคะที่อยู่ ใช่แล้วค่ะ ที่อยู่บนถุงนั่นเองมีภาพแรกก็คือ ภาพแคนนะคะ ต่อไปถุงใบที่2ก็คือภาพตัวหนังตะลุงนะคะ ใบที่3ภาพร่ม นะคะ ต่อไป ถุงใบที่4นะคะ ก็คือหมวกงอบนะคะ ต่อไปถุงใบที่5นะคะ ก็คือโอ่ง ถุงใบที่6ก็คือ เสื้อผ้านะคะ ผ้าทอนะคะ เสื้อผ้าทอ ต่อไป ถุงใบที่7นะคะ ก็คือกระบุงนะคะ กระบุงใส่ของ หรือว่าตะกร้าใส่ของนะคะ ต่อไป ถุงใบที่8นะคะ ก็เป็นผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นหรือว่าผ้าถุง ผ้าทอนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นพยัญชนะถอถุงตามรอยประนะคะ ต่อไปส่วนด้านหลังตรงนี้ตรงกลางตรงนี้นะคะ ตรงกลางตรงนี้ก็เป็น ใช่แล้วค่ะ สินค้าพื้นเมืองนะคะ กับสระอานะคะ กับสระ คู่กับสระนะคะ ร่มคู่กับสระอานะคะ ต่อไปแคนคู่กับ สระอะ โองกับอะไรคะ สระอี ตัวหนังตะลุงกับสระอี กระบุงกับสระอือนะคะ หมวกงอบกับสระอือ ผ้าซิ่นนะคะ ผ้าซิ่นผ้าทอกับสระอู แล้วก็ผ้าเสื้อทอนะคะ กับสระอุนะคะภาพสินค้าพื้นเมืองกับสระอานะคะ ตรงกลาง ส่วนนะคะ แถวหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคำนะคะ ถอถุงนะคะ คำพยัญชนะถอถุงผสมกับสระเดี่ยวนะคะ คำแรกก็คือคำว่า ถะ ถออะ ถะ คำว่า ถา ถออา ถา คำว่า ถิ ถออิ ถิ คำว่า ถี ถออี ถี คำว่า ถึ ถออึ ถึ ต่อไปค่ะ คำว่า ถือ ถออือ ถือ ต่อไปนะคะ คำว่า ถุ ถออุ ถุ และคำสุดท้าย คำว่า ถู ถออู ถู ทีนี้เดี๋ยว เมื่อเด็กๆเข้าใจแบบฝึกหัดแล้วนะคะ ก็คือให้เด็กๆนะคะ เขียนพยัญชนะเขียนพยัญชนะตามรอยประตรงนี้นะคะ เขียนพยัญชนะถอถุงหมดทุก พยัญชนะเลยก็คือแถวหน้ามีทั้งหมด 8 ตัวให้เด็กๆเขียนเลยนะคะ 8 ตัว เมื่อเด็กๆเขียนพยัญชนะถอถุงแล้วเด็กๆก็ให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ คุณครูเลือกตัวนี้มาดูตัวอย่างเลย โยงเส้นไปหา สระอะ โยงไปหาภาพ สัญลักษณ์นะคะ ภาพสินค้าพื้นเมืองนะคะ ก็คือโยงไปหาแคนนะคะ แคนก็คือมีสระอะไรคะ สระอะ ถอถุงผสมกับสระอะอ่านว่า ทออะ ทออะอะไร ใช่แล้วค่ะ ทออะทะไปหาคำว่าทะ แล้วก็โยงจากตรงนี้เลยค่ะ โยงไปหาคำว่าทะอยู่ตรงนี้ ถ้าเด็กๆเข้าใจแบบฝึกหัดแล้วนะคะ คุณครูขอเป็นกำลังใจให้เด็กๆ ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดเสริมทักษะมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่หน้า 99 เลยค่ะ เด็กๆ คะ เรามาฟังคำสั่งกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆ ดูภาพเพื่อนๆ ไปเที่ยวงานประจำปีจังหวัดอุตรดิตถ์ และได้พบสินค้ามากมายแล้วขีดกากบาท ทับพยัญชนะทอถุงลอลิงสอเสือ ที่ปรากฏอยู่ในคำขวัญประจำจังหวัด และฝึกเขียนคำค่ะ นะคะ เรามาอ่านคำขวัญประจำจังหวัดอุตรดิตถ์กันเลย เหล็กน้ำพีลือเลื่อง เมืองลางสาดหวาน บ้านพญาพิชัยดาบหัก ถิ่นศักดิ์ใหญ่ของโลกนะคะ นี่ก็เป็นคำขวัญจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เด็กๆมาสังเกตดูนะคะว่า ในคำขวัญเนี่ยมีพยัญชนะถอถุงลอลิง หรือว่าสอเสืออยู่นะคะ เรามาดูกันเลย คำว่าเหล็กนะคะ ตรงนี้มีลอลิงไหมคะ มีลอลิงไหมเอ่ย ถ้ามีให้เด็กๆกากบาทแบบนี้เลยค่ะ กาลงไปเลยนะคะ มีอีกไหมเรามาดู ถ้ามีลอลิงอีกนะคะทำตัวอย่างให้ดู ถ้ามีลอลิงอีกก็ กาลอลิงมีถอถุงไหมมีถอถุง มีลอลิง มีสอเสืออยู่หรือเปล่านะคะ ถ้ามีให้เด็กๆขีดกากบาทนะคะ ที่อยู่ในคำขวัญ ประจำจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจการกากบาททับพยัญชนะถอถุงลอลิงสอเสือแล้ว เรามาดู คำตรงนี้กันบ้างเลยค่ะเด็กๆ เป็นคำพยัญชนะถอถุงผสมกับสระเดี่ยวนะคะ คำแรกเลยถอถุงผสมกับสระอินะคะ ได้คำว่า ถออิถิได้คำว่าถิต่อไป ถอถุง ผสมกับสระอี ได้คำว่าถออีถีได้คำว่าถีต่อไปถอถุงผสมกับสระอึนะคะ ถออึ ถึได้คำว่าถึต่อไปถอถุงผสมกับสระอุ อ่านว่าอะไรคะ ใช่แล้วค่ะถออุถุได้คำว่าถุต่อไป ถอถุงผสมกับสระอา อ่านว่าถออาถา ได้คำว่าถาต่อไปนะคะถอถุงผสมกับสระอาได้คำว่า ทะถออะทะ ถอถุงผสมกับสระอือ ถออือถือได้คำว่าถือนะคะ ถอถุงผสมกับสระอู ถออูถูได้คำว่าถู เมื่อเด็กๆอ่านคำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะให้เด็กๆเขียนพยัญชนะถอถุงนะคะผสมกับสระเดี่ยวทั้งหมด8ตัวด้วยกันนะคะเขียนตามรอยประให้สวยๆเลยเมื่อเด็กๆเข้าใจแบบฝึกหัดแล้วนะคะขอให้เด็กๆลงมือทำได้เลยค่ะ เด็กๆคะเรามาทำแบบฝึกหัดเสริมทักษะกันต่อเลยค่ะเปิดไปที่หน้า101นะคะ เรามาฟังคำสั่งกันเลยนะคะ วันนี้มีการจัดงานประจำปีสินค้าพื้นเมืองของจังหวัดต่างๆมีเพื่อนๆซื้อเสื้อพื้นเมือง จึงชวนเด็กๆมาเล่นเกมการสะกดคำโดยเขียนคำพยัญชนะสอเสือที่ซ่อนอยู่ในภาพสินค้าพื้นเมือง ลงในช่องวงกลม เด็กๆคะเรามาดูคำด้านล่างกันเลยนะคะเด็กๆคำด้านล่างมีคำว่าอะไรบ้าง คำด้านล่างนะคะคำที่หนึ่งคำว่าสิ สินะคะสินค้าพื้นเมืองก็คือ ตะกร้านะคะคำต่อไป คำว่า สือคำว่าสือสออือสือ คำว่าสือสินค้าพื้นเมืองก็คืออะไรคะ ร่มนั่นเองต่อไปค่ะคำว่าสะสออะสะสินค้าพื้นเมืองก็คือหมอนนะคะหมอนสำหรับหนุนต่อไปค่ะคำว่าสุสออุสุสินค้าพื้นเมืองก็คือ พัดนะคะพัดเอาไว้สำหรับพัดลมเวลาเราร้อนต่อไป คำว่าสออึสึสินค้าพื้นเมืองที่อยู่ในวงกลมนี้ก็คืออะไรคะ ไข่เค็ม ต่อไปค่ะคำว่าสออาสาสินค้าพื้นเมืองก็คือ อะไรคะ กระเป๋านะคะกระเป๋าต่อไปเลยคำว่าสออูสูสินค้าพื้นเมืองก็คือ ผลไม้ก็คือทุเรียนนะคะ ต่อไปคำว่าสออีสีสี สินค้าพื้นเมืองก็คือหมอนนะคะหมอนสามเหลี่ยมมีไว้สำหรับ พิงนะคะเวลาเรานั่งเอนตัวลงนะคะใช้หมอนสามเหลี่ยมในการพิง เรารู้จักคำด้านล่างแล้วนะคะต่อไป ส่วนด้านบนนะคะก็จะเป็นพยัญชนะสอเสือผสมกับสระเดียวทั้งหมด8ตัวนะคะเรามาดูสระตัวแรกกันเลยสอเสือผสมกับสระอินะคะสออีสี เด็กๆก็เขียนคำว่าสิตามรอยปะลงไปเลยนะคะ ต่อไปคำที่สองสอเสือผสมกับสระอะ สออะ สะนะคะเราก็เขียน เขียนตามรอยปะเลยนะคะต่อไปสอเสือผสมกับ สระ อือนะคะสออือสือ ต่อไปสอเสือผสมกับสระอู สออูสู สอเสือผสมกับสระอือ สออือซือได้คำว่าซือต่อไปเลยนะคะสอเสือผสมกับสระอุสออุสูเก่งมากค่ะต่อไปสอเสือผสมกับสระอี สออี สีเก่งมากค่ะคำสุดท้ายแล้วนะคะสอเสือผสมกับสระอา สออา สาเก่งมากค่ะ ทีนี้เมื่อเด็กๆอ่านคำแล้วนะคะต่อไปให้เด็กๆเขียนพยัญชนะสอเสือ ผสมกับสระเดี่ยวตามรอยปะเลยนะคะถ้าเด็กๆเข้าใจแล้วให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณครูก็มีคำถามมาถามเด็กๆกันด้วยค่ะ เด็กๆอยากทราบไหมเอ่ยว่าจะเป็นคำถามเกี่ยวกับอะไร ถ้าอยากทราบแล้วมาฟังคำถามเลยค่ะ พยัญชนะถอถุง ลอลิง สอเสือ ผสมกับสระเดี่ยว ได้แก่คำว่าอะไรบ้างคะ ติ๊กตัก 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 มาฟังเฉลยกันเลยค่ะ ถะ ถา ถิ ถี ถึ ถือ ถุ ถู ละ ลา ลิ ลี ลึ ลือ ลุ ลู สะ สา สิ สี สึ สือ สุ สู เป้าประสงค์ที่ได้จากการเรียนในหน่วยนี้ เด็กสามารถนำความรู้จากการอ่านและการเขียนพยัญชนะถอถุง ลอลิง สอเสือ ผสมกับสระเดี่ยว มาตอบในแบบฝึกหัดได้ ขอให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้คุณครูประจำวิชาด้วยนะคะ เพื่อประเมินพัฒนาการของเด็ก เพื่อเลื่อนชั้นในโอกาสต่อไปค่ะ ให้ผู้ปกครองนะคะ อ่านข้อความที่คุณครูแสดงความคิดเห็นให้นักเรียนฟังด้วยนะคะ